สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้แอมมี่กำลังฝึกนะครับ ฝึกการเขียนกันอย่างอยู่ข้างหลังนะครับ นี่เราจะเอาไว้ให้เขาเซอร์ไพรส์เขานะครับ ให้เขาเลือกในแก้วนะครับ งัดเข้าไปในนี้นะ งัดเข้าไปในนี้นะครับ มีสามแก้วนะครับ เบิ่งว่าแอมมี่สิเลือกแก้วใด อ่าถ้าได้ก็เอาไปเลย <laughs> ไปลุยไปเบิ่ง อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดงานอยู่
งานหยังอีก
งานสอนเด็กน้อยที่โรงเรียนใช่ไหม
สอนเด็กน้อย
สอนเด็กน้อย
เอาเป็นครูนำบ่เนี่ย คือเฮ็ดเป็นครูพร้อม
ให้เป็นครูครับ
แอมมี่เป็นครู เรียนจบหยังมา
เปิดสอบสอบแป๊บแล้วเดี๋ยว
เปิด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 สอนมาแล้ว
ไม่เคยคนสอนมาแล้ว
สอนวิชาหยัง
ชาลกิจ
ฮะ
ชาลกิจ
ชา ฮะ
ชาลกิจ
ภาษาอังกฤษ
หนึ่งกอไก่นะกับน้องฮก
แล้วก็แล้วเมื่อกี้อังกฤษอีหยัง
นับสองกับสี่อันนะ
เออ สอนภาษาหยัง
สองวิชา
ภาษาหยัง
ชาลกิจ
ภาษาอังกฤษ A B C ได้บ่ซั่น
มีมีเหมือนมั้งอยู่ในกระดาษวะ
ยังมีเบิดอ่ะขอขอสอนเอาตัว A ดิ เขียนดิ สอนนะ A ภาษาอังกฤษนะ
ทำไมไม่เอากอไก่
ภาษาอังกฤษก่อนอย่าเพิ่งเอากอไก่
เดี๋ยวมีเศรษฐกิจ มันจุดเดี๋ยววะ มันมันไง
เอาเลย เป็นครูป่ะเนี่ย จบวิชาจบอีหยังมา
จบจบวิชา
วิชาหยัง
ชาลกิจ
ภาษาอังกฤษอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ
อันนี้จุดก่อน
เออ ปั๊บ ปุ๊บ ฮึบเฮ้ย คือตัวน้อยใช่ปะ อันนี้เลขบ่เนี่ย
ตัวเลข
เลขเลขอย่างเนี่ย
เลขสองกับเลขห้า
เลขสองกับเลขห้า เอาเข้าใกล้ๆดิ มึงใกล้ๆไปไปซื้อเลขด้วยนะ ตัวใหญ่เนี่ย
อืมอืม
ตัวใหญ่ อืม
อันนี้เลขสี่
เลขอย่างก็
เลขสี่
มันงองูก่อนนี่นะ
มันมักงองูเห็นเนี่ย
งองู
เนี่ย
ขึงขัง
ใช่แล้วเนี่ยสองอันเนี่ยสองตัวเนี่ย
งองูขึงขังคอละคัง
สีมันเลขหนึ่งเว้ย
อ่า
อืมแต่ผิดเลขหนึ่ง
เขียนเอาเขียนคันคันนั้นเอาเอาตัวกอไก่ดิเอา ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลย เฮ้ย สุดยอดขอไข่
ใครดูฟังที่ดูฟังแล้ว
ฝั่งนี้ เออ
ใหญ่มากเลย
ขอไข่
ขอใคร
เออเอาเอาเอา
เนี่ย
เออ ขอไข่วะนะ
ขอใคร
เอาเอาคอควายไปนะ คอควายคอควาย
คอควายกันได้เป็นเล็บนี่กันได้สิกันได้สิ อยาก
เอ้ยอันนี้มันคอคน
ตืมตืมอีก
เอาจอจานเนาะ
จอจานใช่ไหมจอจาน
เออเอาจอจานลองดูว่าเก่งจะเก่งหรือไม่
คิดกัน
อ้าว
จอคิดมันตัวอย่างวะ
นับหนึ่งถึงห้าให้เสร็จครับหนึ่งสองสามจอจานเร็วๆ
ลืมซิ ต้องอยาก นี่
จอจานเอ้ยเอา ถอฐานนะ ถอฐาน
เอาค่ะตัวนี้อยากอยาก
เอออยากอยากนั่นแหละถอฐาน
ตัวไหน
ตรงนี้ก็ได้
หลายตัวแล้วนะ
ถอฐานถอฐาน เรามาดูกันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบเอ็ดโอ้ได้ใช่ไหม
มันมีสี่ตัวครับคุณนับไปอะไรถึงแปดแล้วฮะ
หนึ่งเก้า
อ่ะถอฐานครับเชิญครับ
ตัวตัวไหนวะมันจะฮักกอไก่
ตัวใหญ่เลยหนึ่ง ถอฐานนะครับดูนะครับ ไป
แต่อยากมัน
เออ
อีก
<laughs> ถอฐานนะครับ สุดยอดมากหาดูที่ไหนไม่ได้นะครับคุณต้องดูที่นี่นะครับกับคุณครูแอมมี่ปากหวานใช่ไหมฮะ งั้นเอาตอประตัก
ตักก็จะมีขอควายสองตัว
ขอควายไปแล้วเอาตอประตัก
ตัวนั้นตัก เข้ามาลองเอาเนี่ย
ตอประตักเลย
สิ่งที่คิดอยู่สิ่งที่คิดเอ็มคิดอยู่
คิดอยู่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ปังเออคิดออกแล้วนะฮะดูนะ ตอประตัก
แต่ว่าตักต้องอยากหัวไง
อืมเอา
ขึ้นไป อยากขึ้น
อันนี้เรียนมากี่ปีครับเนี่ย
ที่สิบสอง
ยี่สิบสองปีนะฮะ
นี่
ไม่น่าเรียนเลย เรียนยี่สิบสองปีอันนี้ตอประตัก
ใช่ตรงไปตัก
อ๋อฮอนฮุกดิฮอนฮุกง่ายๆเลยฮอนฮุกอ่ะ
เฮ้ยตึงไว้ก่อน
เอาฮอนฮุก
นี่
เออฮอนฮุก
ไหนจอละหกยังไม่มี
มันเหมือนเป็นภาษาขอมอ่ะ เหมือนภาษาพวก บาลีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง จะละหกจะโตต้องอยาก เรื่อยๆอีก
เออ
ก็เป็นอยากเป็นแบบนี้
นี่ไปเรียนอักขระสักยันต์มาจากไหนครับเนี่ย
นี่ เงินต้องจากตัว
โอ้ อันนี้ตาจะน่าจะฮอนฮุกตาบอดครับผม โอ้ดูครับไม่ได้เลยนะคุณแอมมี่ เดี๋ยวผมจะสอนคุณเองเป็นครูมาใช่ไหมฮะเรียนมายี่สิบสองปี เอาอย่างนี้ฮะ
สิบเก้า
วันนี้ครับเรามาเจอเจอกับแอมมี่ปากหวานนะครับพี่น้องครับก็เลยว่าเอ้ย นี่ แลกตังค์มา อันนี้แบงค์แบงค์หยัง
อันนี้แบงค์ร้อย
อันนี้แบงค์แบงค์ร้อยอันนี้แบงค์หยังแบงค์
อันแบงค์สิบ
ห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็มีแก้วอยู่สามใบเด้อ
อืม
เห็นบ่ อ่ะแก้วว่ามีหยัง
มีห้าใบ
สามสามแก้ว
สองแก้ว
เออ มีสี่แก้ว
อ่ะสองแก้ว
อีก
แบงค์สิ ทีนี้แล้วก็เชี่ยวแบงค์ร้อยหน่อย เห็นบ่ เชี่ยวแบงค์ร้อยนี่ใส่นี้ เนาะแบงค์ร้อยใส่นี้แบงค์ร้อยนี่หลายสุด
ขยับไปสิ
แบงค์ร้อยใส่สุดบ่แล้วก็เอานี้
ก็ชี้ฮะฮะก็
แมน อ่าทีนี้เอาใส่นี้แบงค์ห้าสิบใส่นี้บ่ อันนี้หลายสุดเด้อ พร้อมแล้วยัง
เอาละ
พร้อมแล้วคว่ำเด้อปึ๊บอันนี้อันนี้น้อยสุดอันนี้หลายสุด
ไอ้นี่หลายสุด
เออจำไว้เด้ออันไหนหลายสุดอ่ะอันนี้บ่หลายสุดนะ แอมต้องเลือกให้ถูก
นี่คือว่า
ถ้าเลือกถูก
จะกินซีฟู้ด
เน่ต้องได้รางวัลนะฮะนี่คือเกมกติกากับเกม เกม
เกมเงิน
ฮะ
เกมเงิน
เกมติดหนี้
ติดหนี้เก็บสิน
เออแกเป็นใครเดี๋ยว
นี่มาทำไม
ลองลองให้ฟังหน่อย
แกเป็นใคร
ฉันเป็นใคร
จะมาทำไมไม่ใครมีใคร
อะไร
กันอะไร
คือมนุษย์ต่างดาว
รถตันดาว
อืมอ่ะพร้อมยัง
เอาแล้ว
ไปอันนี้อันไหนมากสุด อันไหนมากสุด ที่บอกเมื่อกี้อันไหนมากสุด
ขน
อันไหนลายสุด
อันนี้
อันนี้ลายสุด อ่ะนั่งเบิ้ง นั่งเบิ้งเด้อ อันนี้มากสุดใช่ไหม จับตาดูดีนะ พร้อมแล้ว ปึ๊บ
อยู่ตรงนี้
อย่าเพิ่งบอกนั่งอยู่ซิ อ่า ให้ให้แอมมี่เลือกเข้าใจปะ แอเล่นถ้าเล่นรอบสองเด้อ อ่ะไป ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ พอยัง
เอาแล้ว
พอแล้วอ้าวเลือกเลยครับ ติ๊กตอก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 สาธุสาธุกัน โอมกัน
ได้แล้ว
เอาไหน
อันนี้
มั่นใจ
มันใจแล้ว
กี่เปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์นะฮะโอ้โหเหมือนสิบสองทรานซิสเตอร์
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
มั่นใจไหม ถ้ามั่นใจ แทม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  เชิญครับเปิดเลยครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแน่นอน
เปิดเลยรอรอลุ้นรอลุ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา
ก่อนจะคุยให้ให้มันไง
ฮะ
ไม่ให้ให้มันหลาย
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้แล้วมันเป็นของจริงแต่มีเลือกอันไหนเปิดเลย
ให้ได้ได้
มั่นใจบ่ล่ะอยากเปลี่ยนบ่
ของอีนี่มาเปลี่ยนเอาอันนี้ก่อน
บ่เลือกได้ครั้งเดียว เลือกได้ครั้งเดียวเอาอันแต่หนึ่ง เอานี่บ่อันนี้เห็ดอย่างไร
ขุดเอาวะไม่ให้มันหลาย
โอ้
เนี่ยบ่ได้ให้มันหลายหรอก
เชิญครับเปิดเลย
บ่ได้
แทมแทมแท
บ่หลายบ่หลายบ่หลาย
มแทม แทมแทมเปิดเลย
แฟบ
เอ้ยมึงสีนะ
บ่แน่ใจดิบ่แน่ใจดิ
เฮ้ย ได้แบงค์ร้อยครับได้เยอะที่สุดเลย
บายเล่นบาง
ตบมือตบมือหน่อย
บายเล่นบาง
ตบมือ
จะเล่นนักเล่นน่ะเอาก่อน
อ่า ลองเปิดดูนี่ดิ
ยี่สิบเป็นยี่สิบ
ได้
เฮ้ย
โอ้ยจะผิดเอาเอาใหม่
ร้อย
<laughs>
เอาใหม่ไม่ได้
เอียงก็
เอาใหม่ไม่ได้หมูหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอียงก็ เอาไหม
เอาไหม
เจเดนซี่เจเดนซี่ลาดิ
สิเอาไหมทีเอาเมื่อกี้มันได้อันนี้ป่ะ
ไม่ได้อันนี้
แล้วมาเปิด
อันนี้ผิด
ได้ร้อยหนึ่งมันวะ
อันนี้นั่นนึง
เดี๋ยวมาเปิดอันนี้
เป็นเป็นอันนี้
หลายปะ
อันนี้มันหลาย
สิเอาไหม
เอาไหม
บ่ได้แล้วได้อันร้อยเดียวแล้ว
เจเดนเล่นปาเดนเล่นปาเดนเล่นแล้วปาเดนเล่น
เสียดายปะ เสียดายปะ
นะ
จิบไว้
บ่เสียดายบ่ดอกบ่ได้อันนี้นะ เสียดายบ่ รู้สึกยังไงรู้สึกเสียดายบ่หรือยังไง
นะ
เพราะว่าอันนี้มันซื้อคอมได้เลยดิเนี่ย แต่อันนี้มันซื้อคอมบ่ได้
ซื้อใส่มัน
เอ๊ะเสียดายบ่
เอ็มีอยู่อะไรแค่
บ่เสียดายบ่เงินนะ
เสียดายอยู่
เสียดายอันนี้เด้แบงค์หยัง
แบงค์ยี่สิบ
เราไปเป็นเรามึงกัน
แบงค์ยี่สิบ
วายมึงเรือมึงเนี่ยมึงเก่าเนี่ย
อันนี้น้อยสุด
นี่น้อยสุด
อันนี้กลาง
อันนี้กลาง
มาเจเดนเจเดนตา
อันนี้หลายสุด
อันนี้อะไร
เจเดน มาเขาก็ตาเจเดน
อยากเอาอีกรอบปะ
เอาเอา
ลองอีกรอบนะ
เอารอบหนึ่ง
ขออีกรอบ อ่ะทีนี้ใส่แท้ๆเลย นะฮะให้รุ่นอีกรอบ
เขาก็เอาเร็วๆเลยเด้อ
เออ เงียบๆเด้อ
เอาเร็วๆเลยเด้อ
เงียบๆเดี๋ยวสิลองเย่มีก่อน อ่าเบิ้ง อ่าเด้อสามอันเด้อ อันใดลายสุด
อันนี้
อันนี้ลายสุด อันนี้กลาง น้อย
เดี๋ยวเอาหน่อยเอาอันนี้
ครั้งเดียวรอบสุดท้าย ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะฮะสามพันบาทโอเคไหมครับ พร้อมแล้วผมจะคว่ำแล้วนะครับปึ๊บ
เขาก็ต้องเอาเร็วๆแล้วก้มเร็วๆเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ อันไหนหลายสุด
คน
อันไหนหลายสุด
อันนี้
อันนี้จับตาดูดี ปึ๊บ
อยู่ไหน
ฟึบ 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 พอยังเอาอีกไหมอ่ะ เชิญครับ เชิญเลยครับติ๊กตัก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  อันไหน อันไหน
นี่บอกเอาอันนี้
อันไหน
คิดก่อนคิดก่อน
อ่าเอาเร็วๆติ๊กตัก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 ติ๊ก
อะไร
เสียงเฮง
ตักติ๊กตัก
เสียงเฮงไม่ใช่เปิดนะ
แทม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 เอาไหนอันนี้บ่ แทมที่เอานี่บ่
ลุ้นก่อนลุ้นก่อน
บ่ได้เปิดได้ครั้งเดียว
ดูสีหน้าแน่นอน
เทมคุณจะได้คอมพิวเตอร์หรือว่าแค่สาย หนึ่งสอง เฮ้ย โอ้ยตบมือ
ดูสีนะ
ไปตายได้แล้ว
ตบมือ เออ อ่ะเชิญนะครับ
ดูสีนะดูสี
รับมอบรางวัลนะครับ นี่ครับเงิน สามพัน บาทนะครับให้คุณกับคุณแอมมี่ ครับ จะนำไปทำอะไรครับ
ซื้อสายมัน
สายอะไร
สายคอม
อืม และที่เหลือเอาไปทำอะไร
มันเนี่ยซื้อ
ซื้อน้ำโคก
ขนมขนมหวาน
เอาไปกิน
บ่ได้คนบ่ได้ซื้อขนมหวานมาหรอกซื้อน้ำ
ไปกินให้เคยกิน
วันนี้วันนี้ดีใจไหมครับ
โคก
อันนี้อันนี้ต้องดีใจแล้ว
ครับสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าเป็น เอาไปใช้
มันไปใส่
นะฮะกินข้าวหรือยังครับ
กินแล้ว
กินอะไรเป็นอาหารครับ
ขี้
ฮะฮะ ฮะออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่เนี่ย
ปีไข่
ฮะ ใช่คนไหมเนี่ย
โคจะมาหองโอ้
ฮะคนอะไรหอนได้นี่นี่เอาไปเลยครับ
หมาไง
เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
อ่าเท่าไหร่
สองร้อย
อ่าเท่าไหร่
ห้าร้อย
สามร้อย
อ่า สามพันบาทนะครับ ก็เอาไปให้แม่ใช่ไหม
แบ่งกัน
แบ่งกับแม่ โอเค
แบ่งกับยาย
กับยายด้วย เก็บไว้ดีๆอ่ะฝากบอกพี่น้องหน่อยวันนี้
ที่ไม่ดีๆ คือที่น้องมันก็ต้องมาหาให้เนี่ยให้ให้ไทยเสร็จมือ
อ่ามาดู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  เดี๋ยวเพิ่งถ่ายคลิปอยู่
ให้การให้งานให้งานให้งานให้การได้ได้ให้ไม่มีแหงหาเงินใช้เงินทอง
อ่าก็ขอให้ทุกท่านนี่
ให้หกหกหกขั้นนะ
ขยัน
ขยัน
ขยันขันแข็ง
แข็งแข็งให้ให้กินที่ได้กินอย่างที่นะ ได้กินขนม กินนายากับซีฟู้ดกับอีกุ้ง
ได้กินเบิดเลย
กินหมดเลย
ว่าแต่เราขยัน
ได้ขยันเฮ็ด
เราก็สิมีเงิน
ได้เงิน
ถึงเราจะมองค่าว่ามันน้อย
วันนี้มันน้อย
มันไม่มันไม่น้อยหรอกสำหรับคนที่ไม่เคยมีไม่เคยได้เนาะ
ไม่เคยได้
คนคนอื่นที่ไปออกเอ่อทำงานทั้งวันเนี่ยได้วันละสามร้อยก็มี
เงินกระเป๋าอีกหลายแทนอยู่
อืม
ดูในกระเป๋า
วันนี้ได้ได้อะไรเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคอมโทรศัพท์
คอคอมรับสับ
นะฮะกินข้าวไปเที่ยวเนาะ
สาย ไปเที่ยวน้ำตก
ดูหนัง
ดูหนัง รู้จิว่าเป็นมึงหนัง
อันนี้จากพี่ก๊อตใช่ไหม
ของของพี่ก๊อต
อืมขอบคุณพี่ก๊อตหรือยัง
มันจะเป็นงานที่เด็กตามทางพี่ก๊อตด้วยนะ
อ่าฝากติดตามกันด้วยนะ
ติดตามด้วยนะในเฟซบุ๊กด้วย
ช่องแอมมี่ปากหวานด้วย
เธอเอมมี่ปากหวาน
โอเค
ซ่องพีทอยค่ะ
ครับอ่ะที่จริงแล้วถ่ายคลิปเฉยๆนะฮะเอาคืนดีกว่า คืนปะ เอาคืนปะ เอาคืนปะ
ไม่เอาคืนมีเยอะอยู่เนี่ย
โอเคโอเคเอาไปเลย อ่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าเงินหายไป